ทุกคนเขาเต้นกันน่ารักมากอะวันเนี้ย คือ ไม่รู้จะพูดยังไง เขาน่ารักกันมาก ดีดทั้งสองคนหรือว่ามันจะเป็นวันสุดท้ายคอนสุดท้ายที่น้องจะกลับบ้านแล้วก็เจอกันอีกทีน่าจะวันที่ยี่สิบเอ็ดไหมคอนเดี่ยวปลายถ้าบุบจำไม่ผิดนะทุกคน คือแบบ ดีดดีดทั้งสองคนเลย ดีดกันมากแล้วก็แบบลูกน่ารักออกเยอะไปไปก็ลูกน่ารักออกเยอะคนโก้ก็แบบเอ็นดูเพื่อนตลอดเวลาคือแบบว่าอืม เดินตามตลอดเอ็นดูเพื่อนตลอด มีแต่ลูกน่ารักออกอะไปไปโอดิโอแล้วก็แบบอีกคนก็ชอบใจด้วยอะ อืม โคตรน่ารักเลยวันนี้บอกเลย ใครได้ดูนี่ ทุกคนต้องเหมือนบุ๋มอะ ไม่รู้จะพูดยังไงดีกับสองคนเขาน่ารักมากคือแบบ ทันกัน เล่นกันแล้วก็ตามกันเนี่ยตามใจเก่งยอเก่งคนโก้ก็อ่อนอัว บุ๋มว่าอ่อนอัวนะวันนี้ คือแบบเล่น ไปไปโอดิโออยู่ในสายตาตลอดแหละ เขาอะ
ที่เรื่องราวที่ใครพูดกัน มันไม่เหมือนที่ฉันได้ยิน เธอเป็นใคร เป็นแบบไหนไม่รู้เลย ต่างจากเธอฉันดีมากมาย แต่ก็กลายว่าไม่ใช่เลย แปลกใช่ไหม สิ่งที่เราเคยไว้ใจ สิ่งที่ใคร เห็น จากสิ่งที่เธอเป็นตกลงว่าเธอจะเอายังไงกับฉัน ไม่รู้เธอมาแบบไหน เธอจะดีหรือเธอจะร้ายก็ฉันยังไม่มั่นใจว่าใจจริงๆของเธอต้องการสิ่งไหน บอกฉันสักทีได้ไหมเธอจะรักหรือเธอจะร้าย อยากรู้ถึงความจริงจากไหน ไม่อยากเสียใจเสียน้ำตา จักจิ้มมันคือจิ้งจก เอาแก่แล้วเหรอเนี่ย
มึงให้เขาว่าตัวเองใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้ว่า
ขี่รถไฟกันดีกว่า เอ้ย
ไปรถไถหน้าเว้ย
เอาฮันนี่เอายังเอาพอเป็นลูกไอ้น้องขึ้นมาสวยแต่ละนางมางามแต่ละน้องแต่ละนั้นละมีแฟนแล้วไปนี่ละไปละมีแฟนแล้วไปเอาไว้คนรอซับอายเอาบ่มักบ่เอาไหมเอาเปล่าหิวก็ขาวสูงงามอาบปาดปาดโซ่ปาดมาตาอ้อนซอนสมาเห็นตั้งแต่ยากลาพอนี่แต่น้องจะ ยาวไป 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 เอ้า
เกิดในครอบครัวระดับปานกลางแต่ชีวิตมันดันอยู่ในกรุงเมื่อความรักใจมันเกิดมันก็เลยต้องทำทุกทาง เก็บเงินทั้งเดือนเอามาผ่อนคอนโดอยากจะได้โทรศัพท์ไอโฟนดูหนังที่ซีนีเพล็กเดินเล่นกันที่เซ็นทรัลเวิลด์ รู้ว่าความรักยิ่งใหญ่กว่าเงินในกระเป๋าไม่ใช่คิดเลยว่าดอกเบี้ยบานที่ธนาคารเท่าไหร่ จะเงินไม่มีสักบาทจะแต่งกันไหมรักที่ทรหดเกินไปกับคนทะเล ตกเย็นต้องไปอาที่ขับไฮโซอากลับไปด้วยรถญี่ปุ่นคันโตตอนน้องต้องมีเสร็จที่บอกเธอว่าน้องฝันดี อยากไปเลือกเกินไปสอนดีปีได้ตัวเครื่องบินเอามาอยากฟรีฟรีอยากมีชีวิตใหม่ต้องต่อไปที่พระ พระทา หรือว่าความรักยิ่งใหญ่กว่าเงินในกระเป๋าไม่ใช่ที่เลยว่าดอกเบี้ยบานในธนาคารเท่าไหร่ ถ้าเงินไม่มีสักบาทจะแต่งกันไหมรักที่เธอโหดเกินไปกับคนทะเล ก็มันรักจริงเอามาจากดวงใจไม่ จะสนใจลำบากยังไงก็เลยต้องมาที่สุดไม่ว่าจะเป็นเงินเท่าไหร่ หรือว่าความรักยิ่งใหญ่กว่าเงินในกระเป๋าไม่เจอที่เคยว่าดอกเบี้ยอาจจะในฉันเท่าไหร่ ถ้าเงินไม่มีสักบาทจะแต่งกันไหม รักที่เธอโหดเกินไป โหดเกินไป กับหัวใจของคนคนหนึ่ง
โยกย้ายช่วงสุดท้ายมา